ส่องชีวิตหนุ่มเสียงดีเซ็นหย่าเมีย บทเรียนครั้งใหญ่เจ็บจนร้องไห้ มารุสมาดราม่าถาโถมชีวิตอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องดัง โชครถแห่หรือชื่อใหม่นามสกุลใหม่โชค ไหทองคำ ล่าสุดเจ้าตัวได้มาเปิดใจหมดเปลือกเป็นครั้งแรกกับรายการโต๊ะหนูแหม่ม กับประเด็นร้อนหย่าเมีย โชคบอกว่าตอนนี้เรื่องงานหัวใจพร้อม 100% เพราะว่าเป็นคนแยกแยะได้ แต่ถ้าเรื่องส่วนตัวมันก็อาจจะมีเอามานอนคิดบ้าง ทำใจบ้าง แต่พอเวลาทำงานเราก็ทำเต็มที่มากไม่มีบกพร่อง เรื่องหย่าที่เกิดขึ้นโชคบอกว่าตามที่ข่าวออกไปหลังจากนี้ก็ทำหน้าที่พ่อที่ดี กับลูกถ้ามีเวลาก็จะไปหาลูกซื้อของไปให้ลูกบ้างแล้วก็อาจจะต้องส่งเงินให้ลูกทุกเดือน แต่ทางครอบครัวเขาบอกว่าแล้วแต่เราจะส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้ ถามว่าได้บทเรียนอะไรจากที่ตัดสินใจทำลงไป โชคยอมรับว่าได้รับบทเรียนอะไรหลายอย่างมากๆในช่วงที่มีปัญหาชีวิตหย่ากับภรรยา ทั้งดราม่าเอ่ยทั้งคนว่านู้นนี่นั่นหลายอย่างมาก บ้างครั้งบ้างทีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของครอบครัวไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรให้ทุกคนฟังให้ทุกคน เอาใจได้บางทีมันอาจจะมีอะไรภายในลึกๆแต่ไม่อยากพูดถึงตรงนั้นเขาก็เป็นแม่ที่ดีของลูกอยู่แล้ว บทเรียนที่ผมได้รับคือมีหลายอย่างมากๆทั้งเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่าเรื่องอารมณ์ ก็ตั้งแต่เลิกกับแม่ของลูกไปเราแทบจะไปต่อไม่ได้ข้าวแทบไม่ได้กินเลยกลุ้มมออยู่ตั้งหลายวัน ทั้งกลุ้มทั้งเครียดบางทีอาจจะมีร้องไห้บ้างคนเดียวก็เลยคิดว่าต่อไปนี้เราจะต้องวางแผน จะคิดอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังถ้าเราตัดสินใจไปแล้วมันไม่สามารถกลับมาย้อนหลังได้ บางทีเราใช้อารมณ์ตัดสินใจอะไรไปโดยไม่ได้ยั้งคิด อีกอย่างหนึ่งคือเรามีประสบการณ์ชีวิตน้อยด้วย เรื่องทำงานผมมีประสบการณ์ชีวิตเยอะมาก แต่เรื่องชีวิตส่วนตัวผมอาจจะมีน้อยมากๆ บทเรียนครั้งนี้ก็คือครั้งแรกในชีวิตเลยที่หนักหน่วง